สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่ามาสิกับผมเก่งนะครับครับสำหรับหัวข้อนะครับที่เราจะพูดคุยในวันนี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับการทำบัตรประชาชนนะครับในปัจจุบันนะครับทางเว็บเพจของทางหมอแพนด้านะครับได้มีการโพสต์ไว้นะครับว่าบางสถานที่นะครับเราเนี่ยจะไม่สามารถทำบัตรประชาชนได้นะครับโดยจะมีการติดประกาศนะครับประมาณนี้เลยนะครับก็คือสำหรับผู้นะครับที่มาทำบัตรประชาชนครั้งแรกเนี่ยจะยังไม่สามารถนะครับทำบัตรประชาชนได้ เนื่องจากขาดแคลนในเรื่องของตัวบัตรนะครับแต่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับไอ้คำว่าทำบัตรประชาชนครั้งแรกเนี่ยอาจจะหมายถึงพวกน้องๆหรือเปล่านะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยทางเด็กๆนะครับก็สามารถทำบัตรประชาชนได้ แต่ในกรณีของผู้ใหญ่เนี่ยที่บัตรสูญหายหรือบัตรหมดอายุเนี่ยอาจจะยังทำได้อยู่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในกรณีนี้อาจจะไม่ได้เกิดกับทุกสถานที่นะครับอาจจะเป็นเฉพาะบางสถานที่นะครับซึ่งสาเหตุส่วนหนึ่งเลยนะครับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้มีการอธิบายไปเหมือนกันนะครับว่าได้มีการขอนะครับในเรื่องของจำนวนบัตรประชาชนเนี่ยที่ต้องใช้ในแต่ละวันกับทางกระทรวงมหาดไทยไปแล้ว แต่บัตรเนี่ยยังไม่ได้รับการส่งมอบมานะครับสาเหตุส่วนหนึ่งเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าติดในช่วงของสงกรานต์ด้วยนะครับแต่ก็ไม่มั่นใจนะครับณวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยในการของการทำบัตรประชาชนเนี่ยจะกลับมาเป็นปกติหรือยังนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับได้ลองไปทำบัตรแล้วเนี่ยทำไม่ได้หรือว่าทำได้ที่เขตไหนบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้นะครับ